ถือว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่ไทยครับ ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะ มีการค้นพบจระเข้น้ำจืดที่เป็นสายพันธุ์ไทยแท้เลยนะ สายพันธุ์ไทยแต่ดั้งเดิมที่ใกล้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว ปัจจุบันเนี่ยคือสัตว์บางชนิดในธรรมชาติ มันเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งธรรมชาติแห่งนั้นๆเลย ทีนี้ล่าสุดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ เพจอุทยานแห่งชาติปางสีดา เขาก็ได้โพสต์ภาพจากกล้องดักถ่ายอัตโนมัติ ก็คือเจ้าตัวไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เป็นกล้องดักถ่าย พบว่ามีจระเข้น้ำจืดที่แบบว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะโผล่เข้ามาในกล้อง ก็เฮดีใจกันใหญ่เลยคือมันหายากมากแล้วบางทีนึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วด้วยซ้ำจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย เป็นจระเข้ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมากครับ มีถิ่นกำเนิดในบริเวณประเทศไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม กาลิมันตัน ชวา แล้วก็สุมาตรา อันนี้จัดเป็นจระเข้ขนาดปานกลางค่อนข้างมาทางใหญ่ก็คือ 3-4 เมตรนะแล้วมีเกล็ดท้ายทอด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ฟังตำนานแบบว่าเกี่ยวกับจระเข้โบราณนะหนังจากวงไกรทองอะไรอย่างนี้ใต้บาดาลก็เนี่ยแหละครับจระเข้ไทยแบบนี้เลย มีลักษณะหลายอย่างที่แตกต่างจากจระเข้ฟาร์มหรือไม่ก็จระเข้ทั่วไปนะที่เป็นสายพันธุ์นำเข้าเพื่อที่จะเอามาทำอะไรสักอย่างอาจจะเอามาโชว์หรือไม่ก็ เอามาเป็นแบบว่ากินเนื้อเป็นแบบถลกหนังทำกระเป๋าอะไรก็ว่าไปนะ ลักษณะของจระเข้พันธุ์ไทยแท้นี้นะครับคือมันจะเป็นวัยรุ่นเมื่อช่วงอายุ 10-12 ปีอันนั้นอ่ะคือผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ครั้งหนึ่งประมาณ 20-48 ฟองแล้วแต่ว่าเชื้อสายใครจะดีแค่ไหน มีระยะเวลาฟักไข่นาน 68-85 วัน แล้วก็จะเริ่มวางไข่เนี่ยในช่วงต้นฤดูฝนครับประมาณเดือนพฤษภาคมอันเนี้ยแล้วลักษณะนิสัยเขานะก็จะขุดหลุมในหาดทรายริมแม่น้ำชอบอยู่แล้วก็หากินแบบเดี่ยวๆไม่ชอบสุงสิงกับตัวอื่น ชอบทำตัวโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยปกตินะจระเข้น้ำจืดชนิดนี้จะกินปลาแล้วก็สัตว์อื่นที่เล็กกว่าเป็นอาหาร จะไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับถ้าเกิดว่าไม่โดนรบกวนแบบ ก่อกวนอ่ะหรือถ้าเกิดว่าอาหารมีเพียงพอเนี่ยเขาจะไม่มายุ่งกับคนเลย ปัจจุบันนี้นะมีการอนุรักษ์จระเข้น้ำจืดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยมีการสำรวจพบมีทั้งหมด6ที่ครับ6แห่งก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร เกล็ดช่วงหางนี่แบบว่ามันเงาสวยงามมากครับจระเข้ไทยน้ำจืดแท้ แต่ด้วยความชอบอยู่แบบโดดเดี่ยวเนี่ยแหละก็เลยทำให้ใกล้สูญพันธุ์นะเริ่มหายากเพราะว่าอยู่ตัวเดียวไงสู้คนเป็นกลุ่มไม่ได้ หรือบางทีอยู่นานเกินไปไม่รู้ว่าตัวเมียหายไปไหนหมดแล้วตัวผู้หายไปไหนหมดแล้วหากันไม่เจอก็ เสียชีวิตไปอย่างโดดเดี่ยว ก็ถือเป็นข่าวดีเกี่ยวกับสัตว์ไทยหายากประมาณนี้ครับสวัสดีครับ